วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของเอ็มเอกชาติหลายคนอาจจะไม่รู้จักประวัติของเอ็มเอกชาติเอ็มเอกชาติเนี่ยนะครับมีประวัติมาอย่างยาวนานในเรื่องของเป็นเจ้าพ่อเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ที่สุด ในจังหวัดจันทบุรีตำรวจหลายหน่วยงานรับเงินจากเอ็มเอกชาติโดยเฉพาะตำรวจในจังหวัดจันทบุรีเอ็มเอกชาติเนี่ยเคยถูกจับคดีเสพยาหรือเรียกว่าปาร์ตี้ยาซึ่งเคยลงข่าวอย่างเกรียวกราวในเพจอีจันซึ่งพี่น้องประชาชนคนในประเทศที่ติดตามคดีของเอ็มเอกชาติเนี่ยซึ่งล่าสุดเนี่ยถูกข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ไปพัวพันเว็บพนันออนไลน์ของเครือข่ายอ้ำแยมแต่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่าเอ็มเอกชาติเนี่ยนะครับประวัติคือเจ้าพ่อเงินกู้นอกระบบที่นำเงินมาจากซุ้มจังหวัดชลบุรีมาปล่อยกู้ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ในจังหวัดจันทบุรีไม่มีใครไม่รู้ว่าเอ็มเอกชาติเนี่ยนะครับปล่อยเงินกู้นอกระบบมีการไปยึดทรัพย์สินของลูกหนี้แม้กระทั่งร้านค้าสินค้าต่างๆเอ็มเอกชาติก็ไม่เคยละเว้นความเมตตาปราณีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติของเอ็มเอกชาติปี 2562 นะครับตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีร่วมกับสภ.แหลมสิงห์ได้มีการจับกุม ทลายงานวันเกิดมีปาร์ตี้ยาเสพติดในอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี จับผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 76 คนหนึ่งในนั้นคือเอ็มเอกชาติพบเมทแอมเฟตามีน 24 ถุงและยาอี 25 เม็ดผมจะบอกพี่น้องประชาชนว่าเอ็มเอกชาติบอกว่าทำสวนทุเรียนไม่ใช่ครับเงินของเอ็มเอกชาติเนี่ยได้มาจากการปล่อยเงินกู้นอกระบบในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ได้เงินได้ทองมาภายหลังเนี่ยมาร่วมกับอ้ำแยมในการเปิดเว็บพนันออนไลน์มีเงินซื้อทรัพย์สินจำนวนมากรวมทั้งบ้านราคา บ้านรถหรู หรือสวนทุเรียน อันนี้เพิ่งซื้อไม่นาน เอ็มเอกชาติเนี่ย ไม่ค่อยใส่ชื่อตัวเอง จะใส่ชื่อในอยู่ญาติพี่น้องพ่อแม่ญาติพี่น้อง ทั้งนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เอ็มเอกชาติปฏิเสธเรื่องของเว็บพนันออนไลน์เรื่องนี้กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็รู้จักเอ็มเอกชาติเป็นอย่างดีในเรื่องของการปล่อยเงินกู้นอกระบบแล้วผมก็เชื่อว่าบั้นปลายคดีของเอ็มเอกชาติก็จะเหมือนหลายๆคดีที่เคยทำกันมาก็จะไม่มีความผิดเหมือนเช่นเคยตำรวจไซเบอร์มักจะอ้างว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเมื่อตรวจสอบแล้วไม่พบการทำความผิดก็ปล่อยไปโดยธรรมชาติ